อยู่ในนั้นแล้วนะครับ อันคันอยากเปลี่ยนอันเปลี่ยนกันเอาเด้อ
ไม่มีไม่มี สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับตัวนี้อะไรพี่
ตัวนี้เป็นเครื่องตัดอ้อยแบบวางลายครับผม
บาบางลายใช้กับเครื่องรุ่นไหนได้พี่ตัวนี้
ตัวนี้ได้ตั้งแต่รถแทรกเตอร์ตั้งแต่ยี่สิบสี่แรงขึ้นไปครับ
ยี่สิบสี่แรงม้าเลยใช่ไหมครับ
สำหรับรถที่มุดเข้าร่องได้นะฮะ
มุดเข้าล่องราคาเท่าไหร่นะพี่ตัวนี้
ตัวนี้อยู่สามหมื่นแปดครับ
สามหมื่นแปดพันบาทใช่ไหมครับ
ครับผม
ราคานะครับเป็นเอ๊ะมันใช้โซ่หรืออะไรครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้โซ่ครับผม
โซ่เบอร์อะไรครับ
ตัวนี้โซ่น่าจะเบอร์
เบอร์สองร้อยเนาะ
เบอร์แปดสิบนะ
เออผมเห็นว่ามันตัวใหญ่อยู่นะ
ครับ
เบอร์สองร้อยนะ
ครับ
อืม แล้วก็ใช้อ่าตัวเพาเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช้ตัวใช้เพลาขับ
อืม อ๋อแต่ว่าต้องเข้าเข้ากับเครื่องฉางก่อนเนาะพี่เนาะ
ก็ใช่ครับ ต้องสางใบอ้อยก่อน
ตรงสางใบอ้อยก่อนนะครับแล้ววันนี้ก็มีฉางของตัว เอ่อ
ตัวนี้จะเป็นรุ่น ซี สี่ พัดครับ
ซี ซี พัดใช่ไหมครับผม
ครับผม จะเป็นรุ่นพิเศษครับ ลูกล่างจะยาวกว่าลูกบน
ลูกล่างจะยาวกว่าลูกบนของช้างแทรกเตอร์ของเรานะครับ
ครับผม
เอ็มทีชุมแพ
ครับผม
นะครับตรงนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้อยู่สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพัน ไอ้ตัวนี้ไม่ตัวใหม่นี่ที่มันเป็นอะไรหัวเนี่ยตีเนี่ย
อ่า ตัวนี้เป็นรุ่นห้าลูกครับ ห้าลูกตี
ห้าลูก ห้าลูกคือข้างบนใช่ไหมครับ
ครับผมคือใช่ ตี ตีอ้อยสูงครับผม
ในนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทไม่แพงนะ
ครับ ไม่แพงครับ ไม่แพง
เออใช้กับพวก ยี่สิบหกแรงได้เลย
ได้ครับสำหรับอ้อยสูง
ตัวนี้ไอ้ไอ้นี่คือเอาไว้ตัดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ตัวนี้มุดร่องใช่
ตัดล้ม
ตัดล้ม ล้มครับ
คล้ายๆกับไอ้ตัวยอดนิยมของเราใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นเป็นตัวตัดวางกองครับ
ตัดวางกองตัวนี้ราคาเท่าไหร่พี่ตัวนี้
อ่า ตัว เอส ห้าร้อย จะอยู่ที่สองแสนห้าครับ
โอ้ราคาพิเศษ สองแสนห้าพัน กับ เอ็ม ที ชุมแพ สองแสนห้าพัน นะครับรุ่นนี้ยุ่นยอดนิยมของเราใช่ไหมพี่
ครับผม
ครับผมโอ้โหสุดยอดครับคุณพี่ แต่ว่าตัวนี้ก็คือถ้าไม่พร้อมกับ สองแสน ก็เอาสาม สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นแปดครับผม
มาทำได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็ราคาพิเศษย่อมเยา
ครับ
นะครับใช้กับรถขนาดเล็กยี่สิบหกแรงก็ได้
ใช่ ใช่
ครับผมมันมันอืดไหมมัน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 
ก็ ก็เหมือนกับเราติดอุปกรณ์พวกเครื่องตัดหญ้านี่แหละครับ ใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อ ไม่มีเพราะมันใช้ระบบโซ่มันจะไม่มีฟรีเนาะ
ใช่ครับ ไม่มีฟรีครับ
อ๋อดีดีดีครับ เยี่ยมยอดเลยนะครับผมราคาสามหมื่น
สามสามหมื่นแปดครับ
สามหมื่นแปดติดต่อเข้ากับ เอ็ม ที ชุมแพนะครับจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับผม
ครับผม ครับผม
ครับผมกับเฮียน้อย ที่เป็นกันเองมากกับเอ่อ เอ็ม ที ชุมแพของเราก็ติดต่อเข้ามา สอบถามได้ตามเบอร์โทรเนี่ยนะครับ
ตามเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรนี่เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สาม สอง สาม เก้า ศูนย์ นะครับ เอ็ม ที ชุมแพ ของเฮียน้อยนะครับผมขอบคุณมากครับพี่วันนี้